ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง FirstBlood วันนี้ก็มาในเกม Dead by daylight นะครับผมซึ่งวันนี้ก็ได้มีตัวละครใหม่ที่เข้ามานั่นก็คือ The Ghoul นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครมาจากโตเกียวกูนะครับซึ่งทำมาค่อนข้างที่จะโคตรเท่นะครับถึงแม้จะหมุนไม่ได้ก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวผมพยายามหมุนละหมุนไม่เหมือนตัวละครอื่น เนี่ยตัวอื่นยังหมุนได้นะตัวนี้มันยังโครูปร่างทั้งหมดไม่ได้เท่าไหร่แต่ก็เท่นะครับถือว่าเคารพต้นฉบับได้ดีอยู่ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ skill เอ่อความสามารถของตัวละครนะครับว่า มันเป็นยังไงนั่นเองนะครับ skill ของเขาก็คือความสะพรึงตาเดียวนะครับก็คือถ้าเรากดคลิกขวานะครับมันจะสามันจะสามารถใช้หนวดนะครับในการพุ่งเข้าไปหาในสิ่งที่เรายึดติดครับเพื่อพุ่งเข้าไปข้างหน้านะครับมันจะมีทั้งหมดสองพุ่งนั่นเองนะครับแต่พุ่งแรกนั้นจะจะไม่สามารถทำให้ sur เจ็บได้นะต้องพุ่งทีที่สองครับเหมือนกับตัวละคร The Bride เลยนั่นเองนะครับแล้วก็มันจะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดความโกรธนะครับก็คือจะสามารถมีทั้งหมดสามพุ่งนะครับแต่ก็จะเหมือนกันครับก็คือทีที่สองกับทีที่สามเท่านั้นครับถึงจะทำให้เอ่อติดสถานะบาดเจ็บได้นั่นเองนะครับแต่ไม่สามารถทำล้มได้นะครับแต่ผมแต่ที่แบบเออไปดูหลายๆช่องมาหรือแบบบางครั้งที่ผมทำล้มได้นั่นผมคิดว่าน่าจะเกิดจาก bug นะเพราะว่าไปอ่านตรงนี้มามันไม่มีอันไหนที่ทำให้เอ่อคนติดล้มได้เลยนั่นเองนะครับแต่คิดว่าน่าเป็น bug นะเพราะว่าไปสังเกตมาหลายรอบแล้วเกี่ยวกับการที่ทำคนตีล้มพอดีครับมันมันเป็นจังหวะที่มันแปลกมากนะฮะผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น bug ซะมากกว่านะครับกับการทำตีล้มได้อ่าแล้วความโกรธนะครับความโกรธเก็บยังไงก็คือเราต้องกระโจนครั้งที่สองให้โดนก่อนนะครับเพื่อเอ่อเป็นการดื่มเลือดจากเอ่อ survivor นะครับเพื่อเข้าสู่โหมดโกรธนะครับแต่ถ้าแบบว่าเขาเจ็บอย่างเงี้ยก็คือเขาจะติดสถานะนั้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะเอ่อล้มหรือรักษาหายดีนั่นเองก็ความสามารถก็น่าจะมีหมดแล้วเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการพุ่งแล้วก็กับความโกรธแค่นั้นเองครับ mechanic ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่แต่การใช้งานนี่แม่งโคตรจะยุ่งยากเพราะว่าแม่ง bug เยอะจัดอ่ะแล้วมาส่วนของ perk ครับนะครับ perk แรกนะครับก็คือคำสาปมีเพียงความทุกข์ระทมเท่านั้นนะครับหลังจากใช้การโจมตีพื้นฐานทำความเสียหายใส่ผู้รอดชีวิตแปดครั้งนะครับโทเทมขมุกขมัวจะกลายเป็นโทเทมคำสาปและสาปผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับเมื่อผู้รอดชีวิตถูกโจมตีพื้นฐานนะครับก็คือโจมตีธรรมดานะครับสร้างความเสียหายนะครับพวกเขาจะติดสถานะถูกกีดขวาง ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วินะครับก็คือเหมือนโดน perk เอ่อตีล้มของ The Singularity ครับแต่อันนี้ก็คือแบบเราต้องตีแค่แปดครั้งเท่านั้นเองแล้ว perk ที่สองนะครับพัวพันชั่วนิรันดร์นะครับเมื่อผู้รอดชีวิตได้รับความเสียหายก็จะได้รับหนึ่งโทเค็นได้เยอะสูงสุดถึงแปดโทเค็นนะครับแต่ละโทเค็นนะครับจะทำให้เราสามารถอุ้มวางแล้วก็แขวนตะขอได้เร็วขึ้นนะครับก็ไม่รู้เอามาทำไมนะครับผมว่าดูเลอะเทอะกว่าไอชิ้นแรกอีกนะครับอันนี้คือแบบไล่เพียวๆนะครับแต่อันนี้มันแบบมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับนอกจากอุ้มและแขวนเร็วแค่นั้นเองครับแล้วมาส่วนถึงของ perk ที่สามครับไม่มีอะไรฟรีเมื่อจับผู้รอดชีวิตแขวนตะขอนะเป็นครั้งแรกจะได้หนึ่งโทเค็นสูงสุดถึงสี่โทเค็นนะครับเมื่อผู้รอดชีวิตซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟครบแล้วโทเค็นแต่ละโทเค็นจะปิดกั้นหน้าต่างและแท่นไม้อยู่นะครับจากทุกคน สิบหก วินาทีก็คือทั้ง map ครับมันจะปิดหมดเลยครับสิบหก วินาทีนะครับประมาณนั้น แต่นะครับแต่ละโทเค็นนะครับก็จะได้ สิบหก วิ แต่ถ้า สี่ โทเค็นก็ถ้าเราเก็บได้ สี่ โทเค็นครับก็จะกั้นเรามา หกสิบสี่ วินาทีเลยนะครับ ก็เหมือน perk Demogorgon ที่จะแค่กั้นหน้าต่างนะแต่นี้มันกั้นไม้นะครับกั้นไม้กับหน้าต่างด้วย แต่เราต้องเก็บโทเค็นนะ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ยังเลอะเทอะอยู่ดีนะครับ ถ้ามาเทียบกับ perk นี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ครับ แต่อันนี้มันเฉยๆหมดเลยนะครับ อันนี้เราก็พูดถึงส่วนของ perk หมดแล้วนะครับ เรามาดูท่าโมริกันครับว่ามันเท่ขนาดไหนนั่นเองใครไม่ดูนะฮะ อ่า อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโคตรเท่เลยนะผมว่าโมเป็นเป็นโมลิที่เท่ที่สุดแล้วนะครับในความรู้สึกผมถึงแม้จะนานหน่อยตัวละครตัวนี้ผมคิดว่ายังให้ tier ที่ยังไม่ชัดเจนได้ไม่มากพอนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมก็เลยให้อยู่ประมาณแค่ B นะครับแต่ถ้ามันได้ใช้ bug ไอตีคนล้มอ่ะผมผมให้ A ได้นะแต่มันติดไม่ติดบางครั้งมันมันอุอุจัดเลยครับบางทีก็พุ่งไม่ไปด้วยซ้ำนะครับผมก็จะมีคลิปให้ดูนะครับว่าบางครั้งมันเป็นจริงๆ โอ้ยเอา นะครับความกากแล้วก็มาถึงส่วนของ perk ครับที่ผมเอามาใส่นะฮะก็จะมีทั้งหมดตามนี้นะฮะ perk แรกนะครับก็จะเป็นสัญชาตญาณเอเลี่ยนนะครับก็คือถ้าเราแขวนนะครับผู้รอดชีวิตนะครับ จะทำให้ผู้รอดชีวิตที่อยู่ไกลนะครับติดสถานะไม่รู้ตัว นะครับไปเวลาหกสิบวิแล้วก็เห็นออร่าของเขาประมาณแปดวินาทีนะครับก็ซึ่งปรับมาใหม่นั่นเองนะครับปรับมาหกสิบวิซึ่งค่อนข้างโกงมากนะครับแล้วก็ส่วนของ perk สองครับก็คือการสลายตัวก็คือหลังจากที่ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บสามวินาทีนะครับก็จะติดสถานะคำสาปนะครับถ้าผู้รอดชีวิตคนนั้นสไลด์ไม้นะครับในในตอนที่ติดคำสาปอยู่ทำให้ไม้อันนั้นแตกเลยทันทีนะครับผมเอ้ยแล้วก็มาถึงส่วนของ perk ที่สามนะก็คือทุบให้ตายนะครับซึ่งมันปรับมาใหม่ค่อนข้างที่จะโอเคไปอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันคือตีล้มแล้วก็ไม่เห็นออร่าคานช้าแล้วก็ cover ช้านะครับแต่ตอนนี้มันปรับมาใหม่แล้วเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเหมือนเขาจะไม่ให้มีการปล่อยนอนแห้งแล้วเขาก็เลยต้องมีการ rework skill ทุบให้ตายนะครับมันยังไม่เปลี่ยนนะครับภาษานะครับแต่ตอนนี้ที่มันเปลี่ยนก็คือเอ่อถ้าผู้รอดชีวิตนะครับอยู่ใกล้ๆไม้พาเลทนะครับแล้วเขาออกห่างจากไม้พาเลทประมาณหกเมตรนะครับจะติดสถานะเดินช้าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับที่ปรับมาก็คือ perk Knockout นะครับก็คือถ้าผู้รอดชีวิตนะครับพับไม้พาเลทนะครับแล้ววิ่งออกห่างจากระยะไม้หกเมตรนะครับจะทำให้ติดสถานะวิ่งช้าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลานะครับห้าวินาทีนะครับก็จะประมาณนี้ที่ปรับมานะ นะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะโอเคมาอย่างมากนะครับมา combo ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าถ้าออกจากไม้พาเลทก็คือจะทำให้ติดสถานะวิ่งช้านะครับแต่ถ้าเขายังจะเลือกวนอีกนะครับก็จะทำให้เขาสไลด์ไม้แตกนะครับแต่ต้องทำให้เขาเจ็บให้ได้นะครับโอเคแล้วก็มาถึง perk สุดท้ายครับก็คืออำมหิตฉับไวนะครับก็คือถ้าเราตีผู้รอดชีวิตได้นะครับจะทำให้เราวิ่งเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับผมคิดว่าตัวเนี้ยมันแทบจะไม่ได้บัตรนัดเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้ skill พุ่งบ่อยมันใช้ skill บ่อย การที่ไอ้บัตรลัดขึ้นมานั้นมันแทบจะเป็นโอกาสที่ยากมากๆก็เลยใส่อันนี้น่าจะโอเคกว่าแล้วก็มาถึง add-on นะครับ add-on ชิ้นแรกนะครับที่ผมใส่ก็คือหน้ากากยาโมรินะครับก็คือเมื่อจับผู้รอดชีวิตแขวนตะขอนะครับขณะที่อยู่ในโหมดเกี้ยวกาดนะครับผู้รอดชีวิตที่แข็งแรงทุกคนนะครับจะกรีดร้องและเผยตำแหน่งนานสามวิอันนี้โกงมากอันนี้คือโกงจัดเลยครับเพราะว่า เมื่อวานผมไปเล่นกับจานเจมาแล้วก็โดน combo นี้ไปเขาก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวอยู่นะครับเพราะว่ามันเหมือนบาร์บีคิวครับถึงแม้จะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็จะเห็นออร่าอยู่ดีนะครับแต่น่าจะเข้าตู้ก็น่าจะรอดอยู่นะครับแล้วก็มาถึงอันสุดท้ายก็คือผ้ากันเปื้อนร้านอันเทคุนะครับการถลายหลังใช้ท่าคากุเนะนะครับกระโจนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไกลขึ้นนั่นเองนะครับก็คือจะพุ่งไกลขึ้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ perk add-on ที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคแต่อันนี้คือเพิ่งเล่นนะครับก็จะลองดูนะคตว่ามีอะไรน่าใช้อีกนะครับก็มาจริงๆก็คือวันที่สี่เมษายนนะครับก็ดูเล่นไปเรื่อยนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเซตของผมนะครับก็ไปดูข้างในกันเลยนะครับผม Let's go
ได้เวลาเทสดีเฮ้ยมี N มี B มี X ดีๆคนไทยเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้พี่เอาจริง พี่เอาจริงก่อนเลยว่าผมไม่มีโมลีแดงอ่ะ โมลีเขียวแล้วกันนะ ให้โมลีสองคนนะ อันนี้ขี้โกงอันนี้ขี้โกงจัด ผมบอกเลย Let's go มา ได้เวลาเทสดี ดูโชว์อุ้ย เฮ้ยผมจะกัดมันกัดไม่ได้อะ อืม นี่อะดูด อ่าการหมดข้างแล้ว มันทำคนเจ็บง่ายแต่ทำคนล้มยากนะ ถ้าเอาตามตามตรงสำหรับความรู้สึกผมอะ ไม่ทำคนล้มยากมาก เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดข้างนะ เอลซีกับห้าร้อยเซลอันไหนถูกกว่ากันครับห้าร้อยเซลถูกกว่าครับ น่ะเห็นว่ามันบั๊ก บางทีก็กระโจนแบบติดติดบักบักแปลกๆ ขับไม้ดีครับ ไม้ safe zone นะ เอ้าทำไมพุ่งไม่ไปอ่ะ อ้าไอเกมดี ดูเลือดครับ อ่า หมดเจียวกาดของจริง โอ้ ล้ม เจ็บสี่ครับ เนี่ยมันมันทำคนเจ็บง่ายจริงนะ เอ้า อ๋อนี่ติดเหลืองอยู่ ผมเลยกัดไม่ได้ครับ ถ้ากัดเราจะได้แผลเลยนะ ลุกว่ะ ลุกขึ้นยืนเหรอ เรียบร้อยลุกขึ้นยืนเลยกูวิ่งไวด้วยไง แล้วก็ลุกขึ้นยืน ล้มเนี่ยเห็นปะมันบั๊กครับ ไอ้อย่างเนี้ยทำล้มได้คือบั๊กนะ มันคือบั๊กครับคนดู ถ้ามันทำบั๊กได้มันคือมันเก่งมากครับตัวนั้น โอ้โห มันส่องไฟสองคนเนี่ย ส่องไฟสองคนไงมันเลยบอดไว้ครับ ผมจะดูว่าผมได้ทุบหรือยังไง อืมเดี๋ยวดู แป๊บเดียวเคลื่อนที่มาหาแล้ว พ่อกับไบแล้ว เอ้า แฮปปี้ทำอะไรลูก อุ้ยโหสายยืนบล็อกไม้แบบเท่ๆ ทันอยู่ แล้วทุกคนก็จะกรีดครับ หรือไม่เคลื่อนที่มาเลย โอ้ไม่ได้ โอ้ย เอา เนี่ยครับ ความกาก นี่แล้วคือความกาก ได้เวลานับเลขให้พี่ฟัง อืม เอ่อ หนึ่งพันลบเจ็ดได้เท่าไหร่จ๊ะ อ่า <laughs> อืมแต่ตรงวันนี้ล่ะจ๊ะ มันทำเจ็บ เยอะๆแบบรีเจียนได้ครับแต่มันทำล้มมันยากแล้วไม่ใช่บั๊ก เอ้า มันไม่กินต่อ อืมเห็นปะ นี่คือความกากของมันนะ แล้วผมก็ไม่ได้สามพุ่งเพราะว่ายังไม่ได้ เอ่อนั่นแหละโหมดโกรธ จะพูดว่าโหมดหิวก็ไม่ได้นะ อืม สามพุ่งละ อืม เดี๋ยวเอา ล็อกเกอร์อ๋อ มันปิงอะไรขนาดนี้อ่ะ ผมมาสองแผ่น มันปิงไปน้องมันปิงไปน้อง เอ้า อืม ขอสามพุ่ง อืมตีลังกาไป ไปไหนจ้า ล้ม อืมหักนิ้วโชว์มาดี แต่นั้นมันไม่ได้ติดโหมดผมอะผมก็จะแขวนไปก็ไม่เห็นออร่า เอ้า แต่ก็ยังเห็น perk เอเลี่ยนอยู่นี่หว่า มาแล้วนะ มาหาแล้วนะ มาหาแล้วนะ เอ้า ฮะ ฮะ ไอสัตว์ชักบักเลยไม่เล่นแล้ว <laughs> ไม่เล่นเลยไม่บอกไม่ไหวแล้วพี่ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้วพี่ มาคุณครูคาเนกิคณิตศาสตร์วันนี้ หนึ่งพันลบเจ็ดได้เท่าไหร่
ตัวนี้คาเนกิใช่ไหมครับ
ใช่ครับคาเนกิ อืมไม่แดกแล้วกาแฟกาแฟกูแดกเนื้อเลย กูจบ